าลน่ะทนวยกับน้องเด็ก8 ขวบเขากระหนุงกระหนิงเหมือนตอนที่แบบไลฟ์สดไหม
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นแต่มันมีช็อตหนึ่งเว้ยคือเหมือนกับทนวยจะขึ้นชกใช่ไหมทนวยก็เข้าไปในคอกแล้วนะครับแล้วก็น้องเขาอยู่ข้างหลังอยู่แบบอยู่ริมสุดใช่ไหมแถวหน้าสุดริมสุดนะครับเหมือนกับน้องเขาก็ หน่วย โรฮิงญาก็เรียกเขาว่าหน่วยหน่วยหน่วยมานี่หน่อยหน่วยก็มาครับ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 ถ้ามีหางกระดิกได้นะผมเชื่อว่าหน่วยกระดิกนะครับหน่วยยังจะกระดิกกระดิกมาครับครับครับเฮ้ย feel น่ารักมากช่วงนี้ผมอินกับไซบีเรียนฮัสกี้มากนะแต่ผมไม่อาจเปรียบเทียบ ทนวยกับไซบีเรียนฮัสกี้นะมันเสียหมาไปนะครับหมาแบบไซบีเรียนนี่มันดีมากแต่ผมอินผมก็เลยนึกไม่ออก <laughs> ว่าผมนึกถึงอะไรแต่แม่งแบบใช่อ่ะ feel แบบกระดิกหางมาแบบเอ้ยครับครับครับแล้วก็มาเหมือนกับ จับมือมั้งจับมือส่งพลังให้อ่ะแบบน้องน้องเขาก็แบบเฮ้ยหน่วยสู้ๆนะหน่วยทุกคนแบบให้กำลังใจหน่วยนะอะไรเงี้ยแล้วที่เราอ่ะจะรอดจะล่มจะร่วงเนี่ยนะก็อยู่กับหน่วย นะครับ หลังจากที่เห็นลีลาหน่วยนะครับแม่เชื่อมจิตและแม่โรฮิงญาและน้องเนี่ยเขาก็หายค่อยๆกระดึบกระดึบหายจากห้องไปแบบไม่ให้ใครเห็นอีกเลยครับผมก็ไม่ทันสังเกตว่าอ้าวออกไปไหนแล้วว่าอ้าวทนวย ทำเสร็จมึงออกไปเลยแล้วอ๋อแปลว่าผลงานไม่เข้าตาหน่วย ไม่เข้าตาแม่เพราะว่าแบบตอนแรกหวังไว้เต็มที่แบบโอ้ยแบบ top form ไม่ทำมาแม่งเจออีกฝ่ายหนึ่งค่อยๆเฉือนเฉือนเฉือนแม่แม่งหายไปเลยครับ
พี่อี้ตอนเข้าไปเนี่ยคือเป็นขั้นตอนการไกล่เกลี่ยก่อนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับคือศาลไม่ได้บอกว่าจะไกล่เกลี่ยแต่ว่า วันนี้ก็คือนัดมาเพื่อไต่สวนมูลฟ้องก็คือมูลฟ้องคือว่าดูว่ามีคำที่ฟ้องมามีมูลไหมถ้ามีมูลก็เล่นนะครับปรากฏว่าก็ไม่ใช่เล่นเล่นโทษทีโทษทีใช้คำผิดถ้ามีมูลก็ดำเนินการ ปรากฏว่าท่านก็เมตตาท่านก็เรียกทนายทั้งสองฝ่ายมาแล้วก็คุยกันผมก็พยายามฟังอยู่นะแต่จับใจความได้ว่าท่านไหน
อืม
บอกว่าเออไหนๆก็เป็นชาวพุทธด้วยกันหมดแล้วก็ทำเรื่องพุทธแต่ว่าการตีความมุมมองคือท่านเมตตามากนะผมไม่ขอไป หยิบคำพูดที่มันเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนแต่โดยรวมแล้วผมจับประเด็นได้ว่าท่านอยากให้อภัยกันละกัน ผมก็พยายามจะลุกขึ้นค้านว่าเออมันแบบ เรื่องศาสนาเนี่ยมันมีเกณฑ์ของมันนะครับผมลุกขึ้นพูดแต่ว่าท่านก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไม่ได้ลงเนื้อหาท่านอยากให้ลงในเรื่องของว่าเราจะไกล่เกลี่ยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมใช้เวลาในการไกล่เกลี่ยนานไหมคะ
เป็นชั่วโมงเลยครับเป็นชั่วโมงครับ
อ๋อจนกระทั่งมาถึงขั้นตอนไต่สวนมูลฟ้องพี่หนุ่มนั่งข้างในตลอดไหม
พี่หนุ่มไม่ได้นั่งข้างในเลยครับช่วงแรกครับต้องช่วงเก๋ๆไม่ได้นั่งแล้วตอนท้ายตอนแรกมีข่าว พี่ตุ๋ยอะบอกให้ผมบอยบอกพี่หนุ่ยให้กลับได้เลยผมก็เออโทรไปหาพี่หนุ่ยเพราะพี่หนุ่มกลับได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังก็อาจจะเปลี่ยนใจตอนคือตอนแรกก็จะจบด้วยการที่ว่าตกลงกันไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องนัดใหม่เพื่อที่จะ เปลี่ยน รูปแบบแล้วก็สุดท้ายก็ต้องไต่สวนมูลฟ้องเลย
อืม
ครับประมาณ
ไต่สวนมูลฟ้องแต่ศาลยังไม่ได้บอกว่ามีมูลไม่มีมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับศาลต้องฟังก่อนครับว่าสองฝ่ายเนี้ยแต่คือเอาพยานโจทก์คือผู้ฟ้องเนี่ยเพราะเป็นระบบกล่าวหาพยานโจทก์ต้องมาแล้วก็ให้ทนายฝั่งแรกก็จะชงอะคล้ายๆชงว่าเอ้ยเป็นยังไงมีปัญหาอะไรฝ่ายอีกฝ่ายก็ต้องซักค้านก็ต้องหักล้างพยานถ้าศาลเห็นว่าไม่เป็นเรื่องอ่ะไม่มีมูลนะครับก็ไม่รับก็จบนะครับประมาณนี้
พี่หนุ่มก็เป็นจำเลยถูกไหมในฐานะจำเลย
ใช่ครับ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 
พี่หนุ่มแล้วก็บริษัทดีคืนดีวันแล้วก็ นิติบุคคลของช่องสามก็คือ 34567ถูกไหมคะเป็นจำเลยแล้วก็ฝั่งโจทก์ก็คือฝั่งพวกเชื่อมจิต
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับโดยมี
ทนายฝั่งไหนขึ้นก่อนคะพี่อี้
ก็ฝั่งหน่วยขึ้นก่อนครับหน่วยขึ้นก่อน
อ๋อหน่วยขึ้นก่อน หน่วยฝั่งโจทก์ใช่ไหมหน่วยขึ้นก่อนหน่วยตอนหน่วยขึ้นหล่อไหมพี่อี้หล่อไหม
โหคนหล่อเลยอ่ะ โคตรหล่อ ผมแม่งแทบหลงอ่ะหลงทางเลยครับแบบกูแม่งหลงทางไปถูกกับหลงหน่วยอะครับคือความลับเนี่ยอย่าบอกใครผมไม่บอกว่าหน่วยไหนนะมันมีหน่วยหนึ่งเคยถูกศาลเตือนว่าไม่ใส่ชุดคุยทนายขึ้นว่าความอะครับ จริงๆมีแบบ มีคนมาบอกผมว่ามีหน่วยคนหนึ่งแม่ง มันไม่รู้ตัวว่ามันเป็นทนายหรือทนวยยังไงไม่รู้นะมันก็แบบไม่ใส่ชุดคุยว่าความ จนศาลต้องเตือนว่าคุณไม่รู้จักแบบ ธรรมเนียมของการเป็นทนายเลยเหรออะไรเงี้ยครับมันก็เลยไปเอามาใส่ นะครับถ้าเป็นผมนะผมแม่งจะกัดหูตัวเองตายตรงนั้นเลยครับไม่อยู่รอดปลอดภัยเนี่ยผมจะกระโดดงับหูกระโดดงับหูกระโดดไม่ถึงก็กระโดดดึงหูมางับให้ตายตรงนั้นเลยครับไม่อยู่ให้ละอาย ละอายแก่ใจแผ่นดินไปแบบนี้ครับ
แล้วจังหวะที่ขึ้นเขาขึ้นพูดก่อนเขาเปิดประเด็น ไล่มาตั้งแต่เรื่องของ น้องอายุกี่ขวบเป็นยังไงอะไรยังไงเหรอคะ
เขานี้เขาก็ถามนะครับว่าถามว่าคล้ายๆกับว่า เออให้หมอเนี่ยถามหมอว่า
ถามพยาน
เออ ถามพยานซึ่งเป็นหมอว่า เออเดี๋ยว ว่าแบบทำอะไรทำอาชีพอะไร เนี่ยเป็นหมอครับหมอมากี่ปีโน่นนี่นั่นจบมาด้านนี้ครับโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็เออเกี่ยวอะไรกับน้องคนนี้อ๋อผมดูแลมาอย่างนั้นอย่างนี้ครับอย่างนั้นอย่างนี้ครับแล้วทำไมถึงเชื่อ น้องอย่างนั้นอะไรอย่างนี้มีอะไรอย่างนี้ผมปฏิบัติธรรมมา20 ปีแล้วครับแล้วก็ฟังแบบโอ้น้องนี่เป็นแบบ องค์อัคระอันทะนาคระไม่ใช่องค์อัคระเพชระอะไรนาคระอะไรมาเกิดครับผมก็เชื่อครับผมเชื่อเพราะว่าโหแบบธรรมะที่น้องสอนนี่มันแบบ ลึกล้ำไม่เหมือนมนุษย์นะฮะสอนได้อะไรเงี้ยครับ เอออะไรเงี้ยแต่ก็หลายอย่างเขาก็พูดก็มันก็ไม่ได้ ถ้าฟังโดยเนื้อหาเนี่ยไม่ฟังเรื่องที่มาเหมือนที่แม่โรฮิงญาพยายามบอกนะเนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า เสียหายมากนักนะครับเช่นบอกว่าอะไรนะการทำสมาธิก็เหมือนกับการมีเครื่องบินกับรถยนต์อะไรสักอย่างนึงอ่ะผมก็มานั่งขำอยู่ว่าแม่ง ตอนเด็กๆเนี่ยลูกกูก็เล่นแบบเนี้ยเครื่องบินรถยนต์เนี่ยนะ แล้วก็ ออกมาปั้นมารวมกันเป็นเรื่องราวว่าเล่าเป็นสตอรี่ก็สรุปสุดท้ายง่ายๆแล้วกันครับก็คือว่า วันนี้ก็ได้เห็นเนื้อหานะครับของแต่ละฝ่ายที่เตรียมมานะฮะฟังเตรียมว่าโอ้นี่ มีสาวกของอนาคารูมาด้วยนะครับคุณ ปรมิกาเหรอครับ
เปรมิกาเนี่ยมีคนบอกว่า
เอมิกาเหรอ
เขาคือทนวยแฝงมาในชื่อนี้ เขาบอกว่าให้เชิญเปรมิกาขึ้น
อ๋อ
เนี่ย
อุ้ย จริงเหรอเขาเป็นทนวยเหรอ ถ้าเขาเป็นทนวยไอ้สมมติฐานที่มีคนที่บอกเรื่องทนวยไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ทายตรงก็มันก็จริงเนี่ยฮะไม่ใช่ชื่อซะสวยเลย
ปุ้ยเชิญได้ไหมเปรมิกา
เชิญมา คุณเบมิกาขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ ในฐานะที่มาจากฝั่งเชื่อมจิตแล้วเนี่ยผมคิดว่า เราควรจะได้คุยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากหาแบบ ซอสใหม่ๆหาข้อมูลใหม่ๆในการเล่าเรื่องให้แก่ท่านผู้ชมฟัง สักนิดนึง
ไหนเปรมิกาขึ้นมาหน่อยสิเดี๋ยวปุ้ยเชิญก่อนนะพี่อี้
เปรมิกาขึ้นมาเลยครับ แต่วันนี้เราอาจจะคุยกันไม่เยอะนะครับไม่นานมากเดี๋ยว พอดีเดี๋ยวคืนนี้ต้องพักที่นี่อีกหนึ่งคืน
เข้าใจค่ะ
ตอนนี้ผมเดินทางมาอีกจังหวัดหนึ่งพอดีมา เหมือนญาติผมไม่ได้มา สารภาพตรงๆคือผมไม่ได้กลับเชียงเม้งแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมเนี่ยพอดี ดูแลแม่คนเดียวครับผมเป็นคนดูแลแม่คนเดียว
อืม
เขามีแม่เลี้ยงเดี่ยวผมเป็นคนเลี้ยงแม่เดี่ยวอะครับผมเป็นคนเลี้ยงแม่คนเดียวนะครับแล้วก็แม่ผมเนี่ยก็จะอายุ80แล้วแล้วนี่ท่านก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางกลับ เชียงเม้งผมก็เลยคิดว่าถ้าระหว่างต้อง พูดแบบภาษาชาวบ้านคือระหว่างดูแล มากราบไหว้ผู้ที่ลาลับจากไปกับการดูแลคนที่อยู่ต่อเนี่ยผมขออนุญาตอยู่ดูแลคนที่อยู่ แล้วบังเอิญจังหวะพรุ่งนี้เดิมทีผมคิดว่าจะได้เข้าศาล ไปดูศาลเด็กนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้ เข้านะครับเขาบอกเจ้าหน้าที่ขอว่าเอาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องจริงๆเท่านั้น จะไม่เหมือนศาลวันนี้เป็นศาลผู้ใหญ่นะครับซึ่งสงสารนะ น้องน้องเนี่ยเขาจะต้องแบบแทนที่เขาจะได้ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไป เรียนหนังสือไปเจอเพื่อน
พี่อี้เล่าก่อนนะ
ที่เป็นคนปกติเขาก็ต้องไปอยู่ท่ามกลางทนวยไปอยู่ท่ามกลางลุงแก่ๆโง่ๆป้าเหี่ยวๆสมองฝ่อ อันนี้โอ้โหผมปากจัดขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าผมพบว่าการที่เราสรุปความแบบสั้นๆทำให้คนเห็นภาพเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทำให้คนหัวเราะได้ครับ เมื่อก่อนผมไม่กล้าว่าใครเลยนะผมรู้สึกว่าผมแบบ ถูกสอนมาดีอ่ะแต่ว่าพอเจอผมเจอทนวยอ่ะโลกคนสวยงามของผมมันก็แตกสลายลง แล้วผมคิดว่า ถึงคราวที่เราจะต้อง เอาด้านที่แบบ การปรับตัว ของชาวดาร์วินน่ะชาวดาร์วินไม่ได้บอกว่าเราจะอยู่รอดเพราะว่าเราแข็งแกร่งนะครับแต่เราจะอยู่รอดได้เนี่ยเพราะว่าเราปรับตัวเก่ง แล้วพอผมเจอสิ่งมีชีวิตอย่างทนวยสิ่งมีชีวิตอย่างโรฮิงญาสิ่งมีชีวิตอย่างผีญี่ปุ่นใครรู้บ้างว่าผีญี่ปุ่นนะครับที่หน้ายาวๆ ตาเหลือกๆปากยิ้มแสยะๆนะครับ หน้าขาวๆด้วยมันชื่ออะไร ช่วยหาชื่อให้ผมหน่อย นะครับผมคิดว่าเป็นการ featuring ที่ลงตัวมากนะครับระหว่างชาวโรฮิงญากับชาว Japanese นะครับแล้วก็ลูกก็ออกมาก็กลายเป็นน้องลูกออสนะฮะชื่อภาษาโรฮิงญาว่าอสุจิรานะครับแล้วก็เป็นลูกออสที่มีฟันหน้าเป็นของตัวเองที่แข็งแรง ที่ได้รับการเหมือนมรดกตกทอดมาจากยุคดึกดำบรรพ์นะครับแล้วมันก็มีระยะห่าง ที่พอเหมาะพอดีที่กระโดดงับหูใครเข้าไปแล้วก็ ผมว่ามันจะทะลุถึงติ่งหูแล้วก็ทำให้แก้วหูแตกได้ใน 3.3 วินาทีคือไม่ถึงวินาทีที่คุณจะไม่ทันได้ร้องแอะ นะครับฟันคู่หน้าของเขา จะขบเข้าไปในหูของคุณและทะลวงเข้าไปถึงติ่งหูทำลายกระดูก ทั้ง3ชิ้นของคุณอย่างแหลกสลาย แล้วก็คุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้อะไรเงี้ยครับ เอาเป็นว่า เรื่องนี้ก็ แซวเล่นๆนะครับตะกี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเซ็นเซอร์ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมเปรียบทนวยเป็นหมาไซบีเรียนฮัสกี้นะครับผมรู้สึกผิดต่อหมามาก แล้วก็ ถ้าใครที่เลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้โปรดอภัยให้ผมด้วยนะครับที่ผมเอาทนวยไปเปรียบไซบีเรียนฮัสกี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายให้เสียหมาโอ้ยผมหลุดแล้ว ผมต้อง keep look ผมต้อง keep look ผมขอโทษหมาทั้งหลายผมรู้สึกว่าอินผมชอบดูหนังไอ้ดูเกี่ยวกับ หมาผมก็นึกถึงอะไรที่มันซื่อสัตย์ ไม่ได้ผมก็เผลอไปเปรียบหน่วยกับหมาจนผมว่ามันไม่ใช่หน่วยมันต้องเป็นอะไรที่มัน เปรียบเป็นหมาไม่ได้เพราะหมามันน่ารักเกินกว่าที่จะเป็นหน่วย หน่วยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบมีลักษณะ บางคนบอกมันเป็นควายผมบอกว่าอย่าไปทำร้ายควายด้วยการเอาหน่วยไปเปรียบอีกเลย ควายมันไม่ได้โง่นะครับ ความโง่มันน่าจะไม่ใช่โลโก้ของควาย แต่ว่ามัน ความเดียวดายในดงคนที่ไม่มีใครรักอ่ะมันน่าจะเป็นนิยามของทนวยอ่ะ ยืนงงๆกูจะทำอะไรต่อดีผมเห็นจังหวะที่มันแบบจะเดินไปข้างหน้าจะไปขอแฟลชไดรฟ์เขาเขาก็ไม่ให้จะเดินไปข้างหลังอีกคนนึงก็ไม่สนใจกูอะไรเงี้ย คือต้องเห็นมุมนั้นครับ คือแบบ moment ที่แบบเอ้ยกูไปทางไหนดีอะไรเงี้ย
หน้าออกนึกหน้า
เออ
ออก
คือถ้าบอกไหมหน่วยมันจะงงๆ แล้ววันก่อน วันนี้ผมก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วผมก็เลยนึกถึงคำ สาปแช่ง ของหน่วยที่สาปแช่งพวกเรา หรือใครก็แล้วแต่ไม่ใช่พวกเราทุกทีถอน ใครก็แล้วแต่ที่ทำลายพุทธศาสนาที่เขาแบบวันก่อนน่ะที่เขาไปที่ศาลาริมน้ำอ่ะไประลึกถึงบรรพบุรุษโรฮิงญาของเขาในจุดที่เขาขึ้นมาบนอะไรได้บนฝั่งได้นะครับบนฝั่งหลังจากที่เขาใช้ชีวิตบนบกก็ได้บนน้ำก็ได้ทนวยและก็แม่โรฮิงญาของเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตทั้งในบกในน้ำโดยที่ไม่ระคายเคืองผิวแล้วเขาก็ไปที่ศาลานั้นแล้วเขาก็ไปบอกว่าเขาจะฟ้องศาลโลกทิพย์ใครก็ตามที่ทำนู่นทำนี่ขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้วันนี้ครบ7 วันที่เขาได้สาปแช่งไว้และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหน้าบัลลังก์ศาลวันนี้ผมได้เห็นคำสาปแช่งนั้น กลับไปที่หน่วยเต็มๆว่าหน่วยเคยสาปแช่งใครมันไม่กลับไปมันทันตาเห็น7 วันหลังจากนี้ก็คงจะต้องเข้าสู่ฌาปนกิจ ของหน่วยงานหน่วยคงจะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายหลังที่เขาไป7 วันแล้วเขาจะต้องถูกเผา คนก็จะมาร่วมงานเขาเต็มไปหมดผู้คนทั่วทั้งประเทศจะต้องเสียน้ำตาให้หน่วยจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ ว่าเราได้ มีวันที่แบบ เราได้สูญเสียบุคคลที่สำคัญที่สุดในโลกเชื่อมจิต โลกทิพย์โลก วิเคราะห์ทิพย์อะไรทิพย์ของเขาเนี่ยนะครับและเราก็ได้รู้ว่าหน่วยทิพย์หน่วยทิพย์ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อสมชาติไม่รู้รู้เปล่าข้อมูลใหม่นี่รู้ยังครับ
ยัง
อย่าบอกใครนะก่อนที่เขาจะชื่อทรราชเนี่ยเขาชื่อสมชาติมาก่อนเขาชื่ออะไรมาก่อนแล้วมีคนไปพยากรณ์ว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นพญาธรรมิกราชอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็อินมากเว้ยเขาก็ไปทำหมวกมาใส่แต่เขาหมวกเนี่ยคือ ช่างที่ถามว่าเอ้พญาธรรมิกราชเนี่ย มันใส่หมวกยังไง ทำผมยังไงแต่งตัวยังไงเขาก็ไม่นึกไม่ออกเขาบอกว่ามันก็คงหมวกทรงสูงมั้งทีนี้ช่างก็เลยมองไปมองมาพอดีช่างอ่ะกำลังจะแบบเพิ่งจะ featuring กับแฟนเสร็จแล้วเขาเพิ่งจะใช้ถุงยางเสร็จช่างมองไปมองมาว่า หน่วยเขาให้โจทย์ว่าขออะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกเป็นผู้วิเศษมีพลังสุดยอดพอพูดคำว่าสุดยอดปุ๊บช่างที่เขาทำหมวกเขาบอกอ๋อถ้าสุดยอดเนี่ยกูเพิ่งใช้ถุงยางเสร็จนี่หว่า มองไปรูปทรงถุงยางมันมีแบบทรงยาวๆแต่ว่ามันย่นๆแล้วมันก็มีกระเปาะอยู่บนปลายบอกโอ้ถ้ามีสิ่งที่ทำให้ผมสุดยอดมันต้องเป็นถุงยางแน่นอนช่างมันก็ไปทำหมวกป๊อกป๊อกป๊อก แล้วก็บอกได้แล้วหน่วยหมวกที่ทำให้คนเราสุดยอดถ้าใส่เมื่อไหร่จะสุดยอดทันทีหน่วยบอกว้าวมันถูกใจมากหน่วยก็มาใส่สวมหัวโดยไม่รู้ว่าที่มามันมาจากถุงยางที่ใช้แล้วแล้วก็มีกระเป๋าอยู่ที่ปลายใส่ไม่สุดแล้วก็มีลูกออสไหลก็ซึมเข้าไปในหัวของหน่วยเวลาหน่วยคิดอะไรมันจึงคิดถึงลูกออส สิ่งที่หน่วยเป็นมันจึงแบบซึมซับสัมผัสกับลูกออสเข้าไปและที่สำคัญหน่วยก็มีแฟนด้วยวันก่อนผมรู้ความลับอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ว่ามีแฟนผมได้ยินข่าวมาว่าแฟนหน่วยชอบเข้ามาดูไลฟ์ปุ้ยบ่อยๆแล้วก็มักจะใช้ชื่อเปมิกาเข้ามาผมก็คิดว่าเปมิกาน่าจะเป็นแฟนหน่วยผมก็ยินดีด้วยที่หน่วยมีแฟนเป็นเปมิกาที่สวยงามผมก็หวังว่าหน่วยกับเปมิกาจะ สมรักสมรสกันได้ใช้ชีวิตถือ ไม้เท้า ยอด ยอดทองกระดอเอ้ยกระบองยอดเพชร ไม่ใช่ นะครับ ผมว่านะ ผมไม่เคยขอร้องอะไรปุ้ยเลยอ่ะผมจัดรายการปุ้ยมานานปุ้ยปุ้ยควรจะไปตรวจ สุขภาพจิตบ้างนะปุ้ยผมว่าบางเรื่อง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องขำขนาดนี้ ปุ้ยก็ขำซะจนผมแบบเสียความมั่นใจ ว่าผมพูดอะไรก็ตลกไปหมดอย่างนี้ ผมทำซีเรียสทั้งหมด
พี่อีมาดูคนคอมเมนต์ก่อนนี่มีแต่คนขำพี่อ่ะไม่ใช่พี่ขำคนเดียว
ไม่คืออันเนี้ย คือผมอะไม่เคยกล้าเลยนะที่ผมจะพูดเรื่องแบบนี้อะในที่สาธารณะอะผมจะเป็นคนที่แบบระมัดระวังพูดเรื่องที่มีหลักมีการมีเกณฑ์มีอะไรหลักวิชาการ แต่รู้ไหมพอพูดเรื่องพวกนั้นแม่งไม่มีใครฟังผมเลยอ่ะพอผมมาพูดทนวยพูดเรื่องทนวยพูดเรื่องบ้าๆบอๆ
ดูน้ำตาไหล
พูดเรื่องชีวิตของเขากับที่มาของทนวยแฟชั่นวีคผมต้องกลายเป็น FC ของเขาเพื่อหาข้อมูลมาพูดให้ผู้ฟังฟัง ว่าเขาแต่งตัวอะไรวันนี้วันนี้เขาก็แต่งตัวเป็นชุดเอ็กเซียฮ่องเต้แต่เขาก็เอาปกขึ้นแบบนางพญาแบบซูสีไทเฮาเขาไม่รู้เลยว่ามันคนละยุคกันแล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าลึกๆทนวยแม่งอยากเป็นนางพญา มันอยากเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ติดตามผมเป็น FC เขาแล้วผมก็ต้องเล่าเรื่องเขาเพื่อให้ยอดมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่อี
ครับว่าไง
แล้ววันนี้พี่ได้คุยพี่ได้เห็นหน้าแม่น็อกไหมแม่น็อกไม่ใช่แม่นกอะ
โอ้โห นั่นแหละ
แม่น็อก
คือ มันทำให้ผมได้นึกถึงนะว่าชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะที่ต้องฝ่าฟันมรสุมจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แค่คำเปรียบเทียบอ่ะมันเป็นยังไงผมว่าการที่แกเกิดมาได้บนโลกใบเนี้ยแกต้องเจอมรสุมแบบเจอน้ำทะเลซัดอ่ะเจอน้ำทะเลซัดแบบ ซัดไปเยอะมากเลยอ่ะ มันผมเชื่อว่าแกเคยสวยอ่ะผมมั่นใจว่าแกเคยสวยมากมาก่อนแล้ววันที่แกแบบ ไปกับครอบครัวแก ขึ้นเรือไป แล้วก็โดนน้ำทะเลซัดหน้าซัดซ้ายทีขวาทีแล้วก็ มันกระแทกไปกับโขดหินโสโครกเท่านั้นมันยังไม่พอมันยังลากเธอไปให้หน้าคลูดไปกับโขดหินโสโครกแทนที่ผมจะเห็นใจเธอผมกลับเห็นใจโขดหินเหล่านั้น ว่ามันจะเสียหายแค่ไหนแล้วโขดหินเหล่านั้นน่ะ มันเป็นโขดหินที่แบบ สร้างความสวยงามให้กับธรรมชาติแต่พอหน้าเธอผ่านการกระแทกแล้วก็ครูดไปกับโขดหินแล้วเนี่ย พอหน้าที่ชุ่มเลือดของเธอ ขึ้นมามันกลับกลายเป็นเธอในวันนี้ มันทำให้เธอไม่สามารถที่ทนสภาพตัวเองได้เพราะว่า ตอนเด็กๆเพื่อนก็จะล้อเธอว่าเป็นโรฮิงญาเพราะว่าเธอมีพ่อกับแม่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งพอดูประวัติแล้วไม่ใช่ชาติธรรมดาด้วย นะครับเป็นชาติอะไรก็แล้วแต่จะคิดเอาผมพูดออกอากาศไม่ได้แต่เป็นว่าหลังจากที่เธอได้ค้นพบตัวเองว่าเธอเป็นโรฮิงญาเธอก็ไม่สามารถที่จะใช้วิชาปกติ กับบุรุษทั่วไปได้เธอต้องไปเนรมิตเทวาจุติอุ้ยผมพูดอะไรออกไปเธอต้องไปหาวิธีการที่จะหลอกล่อผู้ชายล่อผู้ให้หลงไหลเข้ามาและผู้คนนั้นก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าเธอมองการไกลว่าโลกในอนาคต AI จะครองเมืองเธอจะมีผู้เป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้เธอจะต้องสร้างสตอรี่และเธอก็เป็นคนเล่าเรื่องเก่งที่เล่าเรื่องเก่งเพราะว่าเธอไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ถามได้สงสัยได้แทรกเลยแม้แต่นิดเดียวเธอมีพลังวิเศษหลังจากที่เธอได้กลืนสะเก็ดหินโสโครกเข้าไปทำให้คอหอยของเธอมันถูกหินเนี่ยไปติดอยู่ข้างในจะสังเกตดีๆว่าที่คอของเธอวันนี้ผมแอบเห็นมันมีสิ่งที่คล้ายๆลูกกระเดือกหลายคนไม่รู้ความลับนี้ว่ามันไม่ใช่ลูกกระเดือกธรรมดามันเป็นลูก กระเดือกที่เกิดจากสะเก็ดอุกกาบาต แต่ว่าเราจะไม่เรียกเต็มๆว่าอุกกาบาตเราจะเรียกมันว่าอุบาท เราจะเรียกมันว่าอุบาทที่ติดอยู่ในคอเธอมันทำให้เธอมีพลังเสียงที่ไม่เหมือนมนุษย์ เวลาเธอพูดอะไรไม่มีมนุษย์คนไหนต้านทานฟังเสียงของเธอได้เพราะเธอจะพูดด้วย ความถี่ แล้วก็ความเร็วแล้วก็ความแบบ มีพลังบางอย่างที่ผมคิดว่าแม้กระทั่ง อาจารย์พี่ กับศิษย์น้องหญิง จะต้องมาวัดและต้องเจอคลื่นเพราะเธอกลืนหินที่มาจากทะเลที่มันมีคลื่นเต็มไปหมดเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอพูดออกมามันก็คือคลื่นดีๆนี่เองแล้วยิ่งพูดมันก็ยิ่งบาดแก้วหูเพราะมันมาจากลูกครับลูกอุกาลูกอุบาทที่อยู่ในคอเธอ นะครับแล้วมันก็ทรงพลังมากทุกครั้งที่มันแผดเสียงแม้กระทั่งอาการแค่กระแอมมันก็ทำให้ผมหนาวสะท้านไปทั้งตัวเพราะผมรู้สึกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ กับพวกเราหรือเปล่าคือผมฟังไลฟ์ของเธอแล้วผมก็ต้องขอบคุณเธอและครอบครัวนี้เหมือนที่แบบ ตอนที่ผมมันทำให้ผมรู้สึกเสียวสะท้านเหมือนตอนที่ผมแบบเจอคนขับรถซิ่งเพราะว่า ครอบครัวนี้ทำให้ผมต้องสวดมนต์บ่อยขึ้นถี่ขึ้นยาวขึ้นระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากขึ้นเพราะผมรู้สึกว่ารักชีวิตขึ้นมาทันทีที่ได้เห็นหน้าเขาผมไม่กล้าแม้กระทั่งสบตาเขาผมรู้สึกว่ามันมีเงาบางๆทะมึนทะมึนที่ครอบคลุมอยู่ในบริเวณนั้นซ้ายก็เทพขวาก็ผีมีผัวเป็นผีมีลูกเป็นเทพ ผมไม่สามารถที่จะยอมรับ ความเป็นความผสมอะที่มันแบบ ผสมของความเป็นชาติพันธุ์ที่หลากหลายเราว่าโรฮิงญามันหลากหลายแล้วเขายังสามารถ featuring กับผีญี่ปุ่นออกมาเป็นลูกเทพ นะครับผมก็ เข้าใจได้ว่า แล้วผมก็เข้าใจได้ว่านะครับโลกใบนี้ เราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในโลกในฐานะมนุษย์นะครับ มันมีมนุษย์ต่างดาวโอ้ผมพูดอย่างนี้อาจจะให้เกียรติเกินไปถ้าผมพูดว่ามนุษย์ต่างดาว มันก็จะทำให้เพื่อนๆโรฮิงญาของเธอนั้นรู้สึกละอายใจว่าเขาไม่เคยทำร้ายใคร นะครับ ผมก็ไม่รู้จะนิยามเขาว่าอะไร มันอาจจะ มีคำศัพท์ใหม่ คำศัพท์ใหม่ที่อยู่ตรงกลางระหว่างต่างดาวกับต่างดาว เราเรียกว่าต่างดาว <laughs> มนุษย์ต่างดาว <laughs> มนุษย์ต่างดาวนะครับ เอ๊ะว่าไง มนุษย์ต่างดาวคือต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างดาวแล้วก็โผล่มาที่อ้าวชิบหายแล้ว มีลูกออกมาแล้ว นะครับอันนี้อาจจะเป็นคำอุทานที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ของคนรุ่นปู่รุ่นย่าอุ้ยมันแรงมากเลยนะสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ตรงกลางระหว่างต่างดาวกับต่างดาวคือต่างดาวต่างคนต่างดาวแล้วดาวแล้วก็โผล่ออกมาปกติเนี่ยเวลาเราคำว่าดาวเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้กับมนุษย์ผมรู้สึกมันไม่ค่อยให้เกียรติผมใช้กับแมวกับหมากับอะไรแต่ผมก็รู้สึกว่า อย่างที่ผมย้ำแล้วผมขอโทษจากใจไปแล้วว่า ถ้าผมเอาเข้าไปเปรียบกับแมวกับหมาผมจะรู้สึกผิดกับแมวกับหมามากผมก็คิดไม่ออกว่าผมจะเปรียบเข้ากับอะไรดีเพราะว่ามันซับซ้อน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนเหมือนเขาสามารถออกลูกได้ทางหูแค่ขี้หูแล้วมีลูกออกมาเลยอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันแปลกประหลาดมากเลยครับมันเป็นความซับซ้อนที่ซ้อนทับอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เฮ้ยผมก็ต้องขอตัวไปรับยาที่ช่อง3ก่อนนะครับเพราะผมรู้สึกว่า ผมเล่าแล้ว ผม ผมไม่ค่อยสบายแล้วผมรู้สึกว่าผมทำให้ปุ้ยป่วยไปด้วยทำให้พิธีกรดีๆที่ก็มีประสบการณ์เป็นพิธีกรเป็นนักข่าวที่เก่งมา20 ปี ไม่พูดอะไรเลยตั้งหัวเราะมา2 ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วผมก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกครั้งที่ผมเจอเขา เขาช่างมีเขาช่างเป็น inspiration ให้ผมแบบมาเล่าเรื่องปลดปล่อยตัวเองปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการทั้งหลายจากกรอบทางสังคมปกติผมจะเป็นคนหวงเนื้อหวงตัวไม่กล้าออกแบบสื่อพูดอะไรเพ้อเจ้อเลอะเทอะแต่พอตั้งแต่เจอเขาเหมือนเขาแบบ เป็นแบบ คริสโตไนท์หรือเป็นอะไรสักอย่างซึ่ง ทำให้ผมอ่อนละทวยเหมือนกับเจอแบบควันสีเขียวพุ่งออกมาจาก ก้อน ก้อนทั้งสามก้อนเหล่านั้นก้อนพ่อผีญี่ปุ่นก้อนแม่โรฮิงญา และก้อนน้อง ก้อนน้องเขา ผมกลายเป็นซูเปอร์แมนที่อ่อนแรงจากมาดเคร่งขรึม กลายเป็นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จิตหลุดออกไปจากภวังค์ล่องลอย แล้วก็พูดจาเพ้อเจ้อเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพียงเพื่อให้ ได้ยินเสียงหัวเราะของปุ้ยเพียงเพื่อให้ทุกคนได้หัวเราะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเข้าใจ feel ของคนเมาเมาอะไรสักอย่างเมากัญชาเมามอร์ฟีนที่แม่งเริ่มเพ้อเจ้อเริ่มพูดอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยแม่งน่าจะมีคนอัดคลิปไว้ทำเป็นอัลบั้มของ แทนคุณ X ทนวยอะไรเงี้ยครับเป็นแทนนวยนะครับถ้าผมมีโอกาสได้มีได้เลี้ยงสิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งที่เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันผมจะตั้งชื่อว่าแทนนวย นะครับมาจากแทนคุณกับทนวย featuring กันนะครับมันคงจะแปลกดีมันคงจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ มีความแบบมีตรรกะเหตุผล กับสิ่งที่ไร้สาระ ใช่นี่คือนิยามแทนนวย แทนนวยคือนิยามของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้น คือแม่งสามารถที่จะเอาเหตุผลที่ซับซ้อน มาขยายความ มาอธิบายมารองรับ เรื่องแม่งบ้าๆบอๆให้กลายเป็นเรื่องที่มีความเป็นวิชาการได้ ใช่นั่นแหละคือแทนคุณและทนวย featuring กันแล้ว ผมว่ามันบ้าดีนะครับต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอ้าวติดต่อมาเลยทนวยฮัลโหลทนวย แค่เห็นหน้าผมก็อ่อนละทวยไปแล้ว ทนวยรับสายไหมเรามาพนันกันดีกว่าวันนี้ผมว่าทนวยเหนื่อยครับทนวยโดนเพื่อนทั้งห้องรุมแกล้ง ในวันประชุมผู้ปกครอง คือเป็นวันประชุมผู้ปกครองที่แบบทุกคนอยากจะไปดูความสำเร็จของทนวยหลังจากที่ทนวยประกาศว่าตัวเองได้ 3.98 และทนวยได้ทุกคนก็คิดว่า 3.98 ของทนวยมันต้องเป็นคะแนนที่ดีมาก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว 3.98 ของทนวยนั้นคือคะแนนที่ทำให้ทนวยได้ที่